สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 21 นะครับกันยายน 2567 นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกที่ติดตามแนวทางหวยลาวสตาร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ไม่มานะครับพี่ๆเนาะหลุดทั้งรอบ VIP แล้วก็ลาวสตาร์นะครับผมขอโทษจากใจเนาะนะครับพี่ๆอย่างที่บอกแนวทางหวยลาวสตาร์เนี่ยพอมาอยู่ดีๆวัน 2 วันแล้วก็หลุดนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับน้องแอดก็ ทำตามสูตรคำนวณที่คิดได้แล้วก็เอาตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้าไปทักทายสอบถาม ไอ้น้องแอดมินได้เลยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสำหรับหวยลาวสตาร์วันนี้นะครับผมให้ไปที่เลข0นะครับกับเลข4นะครับพี่ๆเนาะ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข0นะครับ03 05 09 43 45 49 3ตัวผมให้ไปที่403นะครับ วันนี้ขอให้มานะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ขอให้มาเด้งๆในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ นี่เลย03 05 43นะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับ VIP ผมได้เลข2กับเลข8นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8นะครับผม80 83 87 20 27 28นะครับ3ตัวให้ไปที่280เนาะขอให้ศูนย์ไหลนะครับพี่ๆขอให้ศูนย์ไหลมาจาก ขอให้ศูนย์ไหลมาจากลาวสตาร์นะครับพี่ๆเนาะ80แล้วก็87แล้วก็27นะครับพี่ๆเนาะ80 87 27นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางเนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับอย่างที่บอกแนวทางหวยลาวสตาร์เนาะก็ เดินสะดุดบ้างเข้าบ้างนะครับพี่เนาะก็ปะปนกันไปนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดเนาะไม่ว่าแนวทางจะเข้าและหลุดนะครับก็เป็นกำลังใจให้แอดตลอดเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆฮักปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ